หมูแดงร้านเนี่ยเป็นร้านที่ดีมากๆ ดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยกินบะหมี่ปลิดวิญญาณ 10 กิโลครับวันนี้ กินคนเดียวหมดไหมพี่
ประมาณเดือนนึง
ประมาณ <laughs> ได้มาแล้วครับผมกับบะหมี่ปลิดวิญญาณ 10 กิโลครับผมโอ้ อร่อยมากโอเคถึงที่สุดโอ้ เส้นบะหมี่โคตรดีคุณผู้ชมครับ คำนี้คุณผู้ชมมา ช่ำๆไปครับ หอมหวานมันอร่อยอร่อยมาก สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับผม เยอะไปเยอะไปโอ้เจ็บมือหมดแล้วเนี่ยวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมแถวสามเสนนะครับกลับมากันอีกครั้งที่ร้านชูโรสครับผมใครเคยดูคลิปผมมาก่อนก็จะรู้ว่าร้านนี้เราเคยมากินกันแล้วครั้งหนึ่งครับซึ่งบอกได้เลยว่าคือหมูแดงอ่ะเป็นหมูแดงที่แบบรสชาติแบบตรึงตราตรึงใจตรึงคอผมมากอันนี้จริงๆคือแบบว่ารสชาติแบบอยู่ในหัวอกหัวใจผมจนทุกวันนี้คือถ้า FC คนไหนจำได้นะครับจะรู้เลยว่าผมมาเคยพูดไว้ว่าหมูแดงร้านเนี่ยเป็นร้านที่ดีมากๆดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยกินทำให้วันเนี้ยผมต้องกลับมากระทืบกระทืบกระทืบหมายถึงกระทืบวัยรุ่นแถวๆนี้ครับผม <laughs> หยอกเล่นนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นอย่าเพิ่งใจร้อนกับผมนะครับผมแค่แซวเล่นนิดหน่อยนะครับผมครั้งที่แล้วเรากินข้าวหมูแดงปลิดวิญญาณไปทำเป็นจานยักษ์8 กิโลแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็นกินบะหมี่ครับคุณผู้ชมครับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูหมูแดงหมู3ชั้นบะหมี่ปลิดวิญญาณ10 กิโลครับวันนี้หน้าตาอาหารจะเป็นยังไงจะหน้าตาหล่อเหมือนผมไหมเดี๋ยวเราไปดูในร้านนะครับผมก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไปเลยคุณผู้ชมครับไป let's go คุณผู้ชมดูความอลังการสิครับอลังการจนต้องขอถ่ายรูปครับ <laughs> หนักไหมครับหนักไหม กินคนเดียวหมดไหมพี่
ประมาณเดือนนึง
ประมาณ <laughs> อันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวมีราดน้ำมีราดอะไรอีกนะครับผมโอ้ย มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับผมกับบะหมี่ปลิดวิญญาณ10 กิโลครับผมโอ้ย บอกเลยว่ารอนานมากเพราะว่าลูกค้าร้านเขาเยอะมากเลยคุณผู้ชมนี่ผมต้องสู้ชีวิตมากนะครับที่ผมต้องไปแย่งแบบ10 กิโลจากลูกค้าท่านอื่นมาอันนี้ขออภัยไปด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าร้านเขาเตรียมไว้แล้วเราคุยกับร้านไว้ก่อนแล้วนะคุณผู้ชมห้ามว่าผมมาแย่งเขากินนะผมเปล่าไม่ใช่นะไม่เอามาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับผมกับบะหมี่หมูแดงปลิดวิญญาณนี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนี่ก่อนเลยคุณผู้ชมครับสันคอ ช่ำๆผมจำได้ว่าของโคตรดีนะครับอันเนี้ย อร่อยมากโอเคถึงที่สุดโอ้โหกูจะสิงเสาแล้วอร่อยมาก จริงนะหมูแดงร้านนี้คือแบบผมชอบที่สุด คุณผู้ชมดูนี่เส้นบะหมี่ของเขานะครับโอ้โหมาแบบมันๆนะน่ากินมากนะครับผมเส้นเล็กๆ โอ้เส้นบะหมี่โคตรดีคุณผู้ชมครับ อร่อยมากคุณผู้ชมครับไปแบบนี้ ผักกรอบๆหมูแดงนุ่มๆซอสฉ่ำๆคุณผู้ชมครับ เกินไป อร่อยมาก ลอง3ชั้นไหมอันนี้เป็น3ชั้นคุณผู้ชมครับดูครับใกล้ๆ3ชั้นเป็นก้อนๆนะครับหนาๆนะคุณผู้ชม หอมหวานมันอร่อยอร่อยมากคุณผู้ชมว่าเริ่มกวนตีนแล้วเริ่มเวอร์ไปแล้วเริ่มเวอร์ไปแล้วเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม นี่ครับผมคุณผู้ชมอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งโอ้ยังใหญ่อ่ะคุณผู้ชมครับราดน้ำหมูแดงเข้าไปนะครับผม แบบนี้ครับ ไปครับคุณผู้ชม โอ้โหเกี๊ยวกุ้งโคตรดีคุณผู้ชมอู้แย่แล้วแบบนี้ผมแย่แล้ว กุ้งตัวใหญ่มากโคตรเด้งคุณผู้ชมครับอันนี้เกี๊ยวหมูนะคุณผู้ชมเกี๊ยวหมูเลยราดซอสนี้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแบบนี้นะจัดไป หมูซอสตัวนี้เผ็ดอยู่นะ มีความเผ็ดครับ เกี๊ยวเขาโคตรใหญ่คุณผู้ชมดูดิ อร่อยอ่ะ ดีมาก กินไปครับวันนี้ยาวๆนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบความฉ่ำ จริงแนะนำเป็นซอสหมูแดงครับผมมันจะฉ่ำๆหวานๆอร่อยมากคุณผู้ชมครับ ดีอ่ะ ถ้าใครชอบแซ่บๆนะครับก็แบบนี้นะคุณผู้ชมตัวนี้อันนี้แซ่บ อุ้ยนี่ครับผมไป กินหวานไปตัดเปรี้ยวตัดเผ็ดไป ที่สุด หมูแดงคือแบบย่างมาหอมมากคุณผู้ชมหอมเกรียมๆติดกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงโคตรดี อ๋อคือหมูนี่เขาย่างเสร็จแล้วเขามา burn อีกทีใช่ไหม
ใช่ครับ burn ไฟ
ว้าว คือคุณผู้ชมเห็นเขาเสิร์ฟมาให้ผมแบบนี้นะคุณผู้ชมปกติเขาก็เสิร์ฟแบบนี้นะครับหมายถึงพวกหมูแดงนะเนี่ยคุณผู้ชมดูราคาปกติเขาอันนี้คือเริ่มต้น130 บาทเป็นบะหมี่ก็มีเป็นข้าวก็มีนะครับถ้าเป็นข้าวจะมีไข่ด้วยแต่ถ้าเป็นบะหมี่ไม่มีไข่ดูหมูก็ดิเต็มจานอ่ะ130โคตรคุ้มนะเพราะว่าหนามากนะครับหมูเขา ของดีอ่ะคุณผู้ชมอย่างเกี๊ยวก็จะมีเกี๊ยวหมูมาแบบนี้ครับผมแล้วก็เป็นเกี๊ยวกุ้งก็จะมาเป็นเกี๊ยวน้ำอันนี้100อันนี้180คำนี้คุณผู้ชมมา ช่ำๆไปครับ กินคำใหญ่ๆแบบนี้ยังนุ่มอ่ะ จริง กินแบบใจเย็นมากนะวันนี้อยากนั่งร้านนี้นานๆบอกตรงคิดถึงนะครับ นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวราดให้ดู เกี๊ยวกุ้งนี่เป็นเมนูใหม่ปะเนี่ยเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมู อ๋อเขาบอกเป็นเมนูใหม่ตอนนั้นเรามายังไม่มี แต่เกี๊ยวกุ้งโคตรดีกุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับ จริงเนาะมันทะลุเลยอ่ะ ตัวโคตรใหญ่อ่ะคุณผู้ชม แล้วมันเด้งมากเลยเด้งแบบ โอ้โหเป็นแบลซุปเพิ่มให้แล้ว อู้แต่บะหมี่แน่นนะไม่รู้ว่าแน่นอะไรแน่นบะหมี่หรือแน่นหมูแดงหรือว่าแน่นเกี๊ยว ทุกอย่างใหญ่หมดเลยนะเยอะมาก ความหมายของชื่อเมนูของร้านนะคุณผู้ชมบะหมี่ปลิดวิญญาณข้าวหมูแดงปลิดวิญญาณคือไม่ใช่กินแล้วตายนะครับแต่คือกินแล้วมันแบบอร่อยจนแบบ วิญญาณหลุดออกจากร่าง <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นไงเป็นไงเป็นไปได้ไหมวันนี้คือ แล้วไอ้ที่เหลือหนักๆทั้งนั้น จริงๆ อุ้ย เฮ้ยคุณไหม ช็อตนี้เหมือนครั้งที่แล้วนะคุณผู้ชมครั้งที่แล้วเรามากินก็ยืนแบบนี้เลยครับข้างหลังเพิ่งหันไปเมื่อกี้ตกใจคือไม่รู้เลยเห็นแต่ข้างหน้าคุณผู้ชมตรงเนี้ย เยอะมาก โอ้ จิ้งจกไงรู้จักไหม เริ่มปิดวิญญาณผมแล้วเนี่ยเห็นไหม หมูแดงคือแบบโคตรดีอ่ะ เปลี่ยนแล้วขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธนะคุณผู้ชมใช้ส้อมแล้ว ยิ่งกินยิ่งสนุกคุณผู้ชมหมูแดงเขาอะมันหอมมันนะครับอร่อยมาก คือความต่างของสันคอสามชั้นนะคุณผู้ชมครับสันคอเนี่ยมันจะแบบนุ่มๆละมุนละมุนแต่ว่าสามชั้นมันจะมีความแบบหอมมันๆแต่ก็นุ่มเหมือนกันนะ โอ้โห คือทีแรกผมคิดว่าเส้นมันจะบางกว่านี้คุณผู้ชมครับคือเวลาขุดลงไปเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหดูดิ โอ้โห แล้วมาในช่วงจังหวะแบบนี้ด้วยท้อเลย ไงน่ากินไหมฮะ ไม่ให้กินหรอก น็อตเอ้ยเดี๋ยวมึงถ่ายเสร็จนะ เนี่ยแบบนี้เลยน็อตแบบ สามชั้นนะ เฮ้ยแต่เกี๊ยวกุ้งกินไม่ได้นะ ไม่ได้เดี๋ยวกูกินให้ แล้วนี่ไงกุ้งข้างใน กุ้งสวยสวยน่ากิน <coughs> ไม่หมดไม่หมด ต้องใส่อร่อยคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่ได้คุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แล้วมีคนแอบมาใส่เพิ่มให้ผมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งกลับมา ไม่มีแอบ
หมดแล้วเว้ยเกี๊ยวหมดแล้ว โอ้โห หมูยังเหลืออีกเป็นเล้าเรียกว่าเป็นเล้านะ หวานไปก็ตัวนี้ตัดเปรี้ยวเผ็ดอร่อย โอ้ยเกินไปว่ะ คำนี้คุณผู้ชมครับแบบหนาหนา จัดไป อร่อยมาก พี่ๆเขาจะไม่ทำงานแล้ววันนี้น่าจะดูผมกินไปจนแบบผมกินหมดอ่ะ ยิ่งตัวไหนที่มันแบบนี้นะไม่ไหม้เค็มๆนิดนึงอย่างเงี้ยนะ หอมมาก ใจความจริงแล้วคุณผู้ชมครับ เอาเรื่องตรงนี้ อะไรนะ
ถามว่าการเรียกข้างหน้าเขาจะกินใช่ไหม
เฮ้ย <laughs> พี่เจ้าของร้านไม่น่าถามเลยอ่ะ กูต้องกินใช่ไหมน็อต ทำเลยเฮ้ย หมดแล้วครับผมคุณผู้ชมหมดแล้วครับผมเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวกินข้างหน้าให้นิดนึงไหนๆพี่เขาก็จงมาขนาดนี้แล้วต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ให้ดูกันอีกครั้งนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับผมก็ที่ร้านนะครับก็จะมีทั้งข้าวหมูแดงปลิดวิญญาณแล้วก็บะหมี่ปลิดวิญญาณนะคุณผู้ชมก็ราคาเริ่มต้นนะครับถ้าเป็นข้าวเนี่ยกับบะหมี่ก็130 บาทนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เกี๊ยวก็เสิร์ฟแบบนี้เลยนะใหญ่ๆเยอะๆอย่างนี้เลยเกี๊ยวกุ้งรู้สึกว่าจะ180นะครับผมแล้วเกี๊ยวหมู100 บาท100 บาทดูดิ1 2 3 4 6 ตัวป่ะ
ใช่
โอ้เยอะเยอะเยอะนะนี่กินแบบถูกต้องนะคุณผู้ชมราดนี้เข้าไป แล้วเราก็จิ้มลงไปครับผม แบบนี้ครับ ใหญ่มากเกี๊ยวกุ้งนี่น็อตกินไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองน็อตไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดการให้ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากตามแนทมากินนะที่ร้านชูโรสนะครับคุณผู้ชมครับร้านเขานะครับเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับก็คุณผู้ชมสามารถตามผมมากินได้นะบอกเลยว่าเป็นร้านข้าวหมูแดงบะหมี่หมูแดงที่อร่อยมากๆร้านหนึ่งในหัวใจในดวงใจของแนทเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็นี่แหละครับคุณผู้ชมก็สำหรับลิงก์แฟนเพจร้านนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดต่างๆผ่านแฟนเพจแล้วก็ตามผมมากินได้นะครับก็แนะนำว่าถ้าใครจะมาจริงๆก็โทรจองก่อนก็ได้หรือจะ walk in มาก็ได้นะครับแต่โทรจองก่อนก็ดีครับเผื่อของเขาอาจจะหมดอะไรเงี้ยเพราะคนที่ร้านเยอะมากคุณผู้ชมตอนนี้ที่ร้านเขาครั้งที่แล้วเรามามีชั้นเดียวเนาะตอนนี้เขาจะมีชั้นบนด้วยนะครับชั้นบนก็จะมีอีกประมาณ5โต๊ะนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าใครไม่สะดวกมากินที่ร้านเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านบอกมาว่ามี Grab LINE MAN ก็มี search ได้ชูโรสนะครับ อะไรนะ
ยังไม่หยุดใช่ไหม
อ้าวนี่กูต้องหยุดเหรอจบแล้วเหรอเอาวันนี้จบแล้วเหรอเอาจบแล้วโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้มานี้เจอกันใหม่เทปหน้านะจะไปทำอะไรตะลุยกินแหลกไหนไงต่อก็ฝากติดตามเลยนะครับผมวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จบแล้ว จบแล้ว
พี่พูดแล้วผมรู้สึกผิดเลยเนี่ย <laughs> ลูกค้าบอกมาไม่ทันเกี๊ยวเกี๊ยวมาอยู่ในจานนี้หมดแล้ว <laughs> ผมเปิมนะครับผมจองไว้แล้ว <laughs> จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตคือตุ๊กแกคุณผู้ชมเคยฟังเพลงนี้ไหม <laughs> นี่ถ้ากินข้าวทางจมูกได้มันกินทางจมูกเลยนะ หอมกินข้าวผ่านสายยางอะ